ส่วนเวทีการเมืองในประเทศญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่มีการเลือกตั้งใหญ่ไปพร้อมๆกับเรานะครับล่าสุดทางนายกรัฐมนตรีหญิงของญี่ปุ่นซานาเอะ ทาคาอิจิก็เพิ่งจะชนะการเลือกตั้งทั่วไปอย่างถล่มทลายนะครับได้แสดงความขอบคุณต่อประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์และเธอเน้นย้ำถึงศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของความเป็นพันธมิตรระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่นหลังจากที่ทรัมป์ได้แสดงความยินดีกับชัยชนะอย่างถล่มทลายของพรรคร่วมรัฐบาลของเธอในการเลือกตั้ง เธอได้โพสต์ใน X นะฮะบอกว่าดิฉันขอบคุณประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อย่างจริงใจสำหรับคำพูดอันอบอุ่นของท่านศักยภาพของพันธมิตรของเราไร้ขีดจำกัด นางทาคาอิจิผู้นำหญิงคนแรกของญี่ปุ่นนั้นคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโดยพรรคเสรีประชาธิปไตยของเธอได้รับ 316 ที่นั่งจากทั้งหมด 465 ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ โดยทางโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้แสดงความยินดีกับทาคาอิจิเมื่อวันอาทิตย์อวยพรให้เธอนั้นประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในการผลักดันวาระอนุรักษ์นิยม ในขณะเดียวกันครับทางนายเหลียนเจี้ยนครับเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนก็ได้ออกแถลงเช่นเดียวกันบอกว่านโยบายของจีนที่มีต่อญี่ปุ่นจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากการเลือกตั้งครั้งนี้และเตือนญี่ปุ่นไม่ให้ทำผิดพลาดซ้ำรอยลัทธิทหารนิยมครับ
ค่ะ